สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ อ้าวอ้าว ตอนนั้นเคยทำคลิปพี่น้องบีโกเนียนะคะป้าโมกเคยทำคลิปไว้นะคะว่าวันไหนถ้าน้องออกดอกแล้วจะพาชมพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกนานแล้วอ่ะ ออกได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วอ่ะ ทีนี้ป้าโมกก็ไม่ทราบว่า คือกลัวกลัวน้องจะร่วงก่อน ก็เลยจะทำให้ดูก่อนเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรพี่น้องเห็นไหม เนี่ย เพราะว่าพวงเขาไม่ใหญ่พี่น้อง เพราะว่า อันนี้เราเพิ่งแยกเขาใช่ไหมฮะ อันนี้ป้าโมเพิ่งแยกเขาอะพี่น้อง เพิ่งแยกเขาออกมายังไม่ถึงปีใช่ไหม แต่น้องเขาออกดอกเห็นไหม ออกมาสองอาทิตย์กว่าแล้วอะแต่ทีนี้พวงไม่ใหญ่พี่น้อง ที่จริงจะเป็นช่อใหญ่ใช่ไหมเขาจะเป็นช่อใหญ่ขึ้นมา หรือว่าตอนนี้ไม่สมบูรณ์ยังไงเราก็ไม่ทราบนะ เนี่ยก็เลยถ่ายให้พี่น้องดูก่อนนะวันนี้พี่น้องดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่น้อง อันนี้ช่อเขาเล็กกับพี่น้อง ช่อเขาเล็กคือพูดง่ายว่า ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ แต่น้องเขาก็ออกดอกมาให้เห็นนะคะ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าเคยรับปากไว้แล้วว่า วันไหนเมื่อไหร่นะคะ ว่าช่วงหนาวๆเนี่ยน้องออกดอกขึ้นมาแล้วจะทำคลิปให้ดู แต่ก็ออกจริงๆ แต่ว่า แต่ว่าก็เรียกว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ประมาณประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะนะความสวยนะ ความสวยนะคะพี่น้องได้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เนี่ย ก็ส่วนมากก็จะออกดอกหมดนะพี่น้องจะออกดอกหมดเลย แต่ว่าดอกน้องเขาจะจะจะเล็กอะ่ะ จะเล็กไม่เหมือนปีก่อนๆปีก่อนๆนี้เขาจะขึ้นเป็นช่อมาสวยงามมากเลยอะ่ะ เออ ไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะ ไม่ทราบว่า ยังไงพี่น้องนะ ออกหมดนะคะ ออกดอกหมดเลย แต่ว่าน้องช่อเล็กอะ่ะ หรือว่าอาจจะไม่สมบูรณ์เต็มที่เนาะ เออ เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เพราะอะไรน้องถึงออกช่อเล็กอะพี่น้อง นะ หรือว่าเราไม่ให้อาหารเขาหรือยังไง เนี่ยพี่น้องออกมาสวยอะพี่น้องสวย ออกมาสวยมากอะ <coughs> สวยเห็นไหมเป็นช่อพี่น้องออกมาช่ออย่างเงี้ย ชมพูชมพูอมชมพูพี่น้องน่ารักมากเลยอะนะ นะเคยเคยทำคลิปไว้นะคะโมกโมกอยากทำเคยทำคลิปไว้พี่น้อง ว่าวันไหนถ้าเวลาไหนเท่าน้องออกดอกจะมาแบบว่าจะพามาชมเนาะ ตอนนี้น้องออกได้สองอาทิตย์กว่าแล้วพี่น้องยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย สองอาทิตย์กว่านะคะ พี่น้องน้องเขาทนน่ะ แล้วทีนี้ตอนตอนก็ตอนเขาออกดอกป้าโมกไม่ได้จดไว้นะว่าเขาออกดอกวันไหนลืมไป แต่รู้ว่าเราได้สองอาทิตย์กว่าแล้วพี่น้อง เห็นไหม น้องจะสวยพี่น้อง ดอกจะสวยอะ สวยแต่ตอนนี้คือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องแต่ก็โอเคอยู่นะ แต่ก็โอเคไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องนะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ พี่น้องแต่โอเคอยู่นะคะเห็นไหม นะก็เดี๋ยวให้ชมเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดสวยยังไงยังไงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะให้ชมอีกทีนะคะ พี่น้อง ขอบคุณมากมากๆนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะบีโกเนียนะคะ น้องบีโกเนียนะคะ